ห้ามเลี่ยมพระสมเด็จพระเนื้อผง เด็ดขาดถ้าคุณยังไม่ได้ดู คลิปนี้ เพราะอะไรถึงไม่ให้เลี่ยม เพราะอะไรถึงเลี่ยมไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบครับผม ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เลิกงานไปที่เรียบร้อย ก็ประมาณเที่ยงคืนกว่า วันนี้ดึกนิดหน่อย พอดีว่ามีพี่ๆหลายคนสงสัย ว่า ทำไมช่าง ไม่เลี่ยม พระเนื้อผงทำไมช่างไม่เลี่ยมพระสมเด็จ หรือ จะไปเลี่ยมพระ ผู้ใหญ่หลายๆท่านบอก อย่าเลี่ยมนะพระเนื้อผงพระสมเด็จถ้าเลี่ยมมันจะแตกได้ เอ้าทำไมถึงแตกเลี่ยมพลาสติกมีแบ่งเป็นห้ายุคดังนี้นะครับยุคที่หนึ่งจะเป็นยุคเลี่ยมแบบ ถักลวดโบราณเลยจะเป็นถักลวดเป็นเกลียว มัด เป็นคล้องพระ แบบคล้องสมัยก่อนนี้ครับคือไม่ได้เลี่ยมจะเป็นพระสมเด็จพระเนื้อผงต่างๆหรือว่าพระเนื้อชินเนื้อโลหะเขาจะถักลวด เป็นตะข่ายแล้วก็มีหูเอาไว้คล้อง กับสายสร้อยยุคที่สองคือเลี่ยมแบบต่อแกน ต่อแกนก็คือแบบว่าแกนหนาๆหลายๆชั้นพี่ๆหลายๆท่านก็น่าจะเคยเห็นจะเป็นแบบว่าเป็นสีน้ำตาลหนาๆหน้าจอก็นูนๆหนาๆพวกนี้คือเลี่ยมยุคที่สองอ่ะอันเนี้ยเวลาเลี่ยม ก็มีโอกาส กระเทาะหรือแตกหักได้ เลี่ยมยุคที่สามก็จะเป็นเลี่ยมแบบพลาสติกสองชั้นก็คือกดไปที่องค์พระเลยก็จะมีโอกาสที่จะแตกหัก หรือ บิ่นร้าวกระเทาะได้พวกนี้แล้วก็มีเลี่ยมอีกยุคหนึ่งก็จะเป็นยุคที่สี่ จะเป็นเลี่ยมมีแกนสามชั้นครับผมพระจะอยู่ตรงกลางแล้วก็ พลาสติก โป่งๆครับแปะหน้าแปะหลังแล้วก็เป็นเลี่ยมเนื้อผงยุคปัจจุบันก็จะเป็นยุคที่ห้ายุคปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเลี่ยมพลาสติกมีแกนกลางแล้วก็ใส่ยางรองแล้วก็มีฝาปิดหน้าปิดหลังครับผม ก็ทั้งห้ายุคนี้อันไหนปลอดภัยที่สุดก็จะเป็นยุคที่เลี่ยมใส่ยางรองครับผมพระเนื้อผงสรุปนะครับพระเนื้อผงสามารถเลี่ยมพลาสติกกันน้ำได้แต่พี่ๆอยากให้ปลอดภัยก็คือ เลี่ยมต้องใส่ยางรองหรือว่าเป็นยางโฟมสีแดงหรือสีอะไรต่างๆที่ช่างเขามีเราเน้นช่างเลยบอกว่าบอกเขาว่า ผมจะเลี่ยมพระเนื้อผงแบบใส่ยางรอง ก็คือจะเป็นแบบเซฟที่สุดครับผมที่ประสบการณ์จาก ตัวผมเองที่เคยเลี่ยมมาถ้าไม่ใส่ก็มีโอกาสบิ่นกระเทาะแตกหักได้แต่ถ้าใส่ safe ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมเชื่อว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของช่างเองนะครับประมาณนี้ถ้าพี่ๆท่านใด ชอบหรือถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ